รู้จักพระอาจารย์สมุสมเกียรติ แห่งวัดสบสวรรค์อยุธยา ครูบาอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา เข้มขลังวิชาเมตตามหานิยม เสือเพ่น หัวใจสัตว์พาหนะทั้ง 6 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเสมือนศูนย์รวมสรรพวิชาอาคมและครูบาอาจารย์ ในอดีตที่ผ่านมากรุงเก่าแห่งนี้ มีครูบาอาจารย์เรื่องวิชาหลายต่อหลายรูปที่เข้มขลังและเป็นที่พึ่งทางใจของผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธา ทั้งสายวิชาคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม โชคลาภโภคทรัพย์ ในยุคปัจจุบันเมืองอยุธยาก็ยังมีครูบาอาจารย์รุ่นใหม่ที่ต่างเป็นที่พึ่งให้กับญาติโยม ได้มีที่พึ่งทางใจทางกำลังใจ หนึ่งในครูบาอาจารย์รุ่นใหม่นั้น มีพระเกจิรูปหนึ่ง ที่มีผู้เคารพศรัทธาและมีความเชื่อในเรื่องของความเข้มขลังของอาคมที่ท่านมี นั่นคือพระสมุสมเกียรติ สุรยาโน แห่งวัดสบสวรรค์ ตำบลบางปะหัน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อัตชีวประวัติของพระสมุหสมเกียรติ สุรยาโน หรือพระอาจารย์กี้ สกุลเดิม คลือเครือ เชื้อสายมอญราชบุรี เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2524 ปีระกา ในวัยเด็กท่านมีอุปนิสัยน้อมไปทางของขลัง ชอบเรื่องวิชาอาคมเป็นชีวิตจิตใจ เริ่มศึกษาวิทยาคมตั้งแต่อายุ 12 ปี จากคุณปู่เผือกคือเครือ ผู้เป็นปู่แท้ๆ และกำนันบุญธรรมคือเครือ ผู้เป็นลุง ศิษย์หลวงพ่อดวงวัดม่วง พระอาจารย์ธรรมวัดบัวงาม พระอาจารย์แดงวัดมะขาม บ้านโป่งราชบุรี ได้รับถ่ายทอดวิชาหนุมานคุกฝุ่น วิชาอาพัฒน์บรเพชร และอาคมต่างๆ เมื่ออายุ 16 ปี ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านอาจารย์ยันสลาคุณ อาจารย์ศักยันต์ที่มีชื่อเสียง แห่งบ้านมอนนครชุม ได้รับถ่ายทอดกลเม็ดเคล็ดลับของวิชาสักยันต์ การเสกเข็มสัก หมึกและน้ำมัน การปลุกตัวและปลุกยันต์ วิชาเอกที่ท่านได้เรียน และใช้จนสร้างชื่อนั่นคือ วิชาเสือเพ่นตาเดียว อันเป็นเอกลักษณ์ของท่าน และวิชาเชือกคาดตะเคียน ซึ่งเคยจัดสร้างเมื่อพรรษาแรกๆของการบวชเรียน อยู่เป็นลูกมือของอาจารย์ยันมาจนอายุได้ 22 ปี จึงได้บรรพชาอุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดบางปะทุนนอก กรุงเทพมหานคร โดยมีพระครูอดุล พิทยาภรณ์ หรือหลวงพ่อเยิ้ม เจ้าอาวาสวัดบางปะทุนนอก เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าสุรยาโน ได้วิชาณหน้าตะโพนของครูลำไยมาจากหลวงพ่อเยิ้ม เมื่อพระอาจารย์ได้บวชได้พรรษาแรก ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ยงยุทธวราสโย ซึ่งปัจจุบันก็คืออาจารย์ยุทธก่อเพชร ผู้เป็นพระอนุสาวนาจารย์ของท่าน ศึกษาวิชาในสายวัดโพบางระมาดและสายวัดหนัง มีการถอดถอนอาถรรพ์ การขับไล่ภูตผีวิญญาณ การต่อกระดูก การทำน้ำมันมนต์ต่างๆ และวิชาการสร้างเครื่องรางของขลัง เช่น หัวใจสัตว์พาหนะทั้ง 6 ได้แก่ ไก่ นกกระจาบ ปลาเสือ วานร ครุฑ และเม่น การลงตะกรุดชนิดต่างๆ มีตะกรุดมหาระงับเป็นต้น การลงวิชาสาริกาลิ้นทอง การลงยันชนะ ยันตรีเพชร ยันหอกคดปืนแตก วิชาพรหมสีหน้า การทำเชือกคาด วิชาการทำเบี้ยแก้ วิชาการลงจระเข้ วิชาลงเสือสมิง การสร้างวัวธนู การสร้างรักยมเป็นต้น ซึ่งพระอาจารย์ยังคงไปมาหาสู่ และยังศึกษาวิชาเพิ่มเติมจากท่านอาจารย์ยุทธจนถึงปัจจุบัน ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2547 ท่านอาจารย์ยุทธได้พาไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่บุญมากแห่งวัดโพบางระมาดได้เรียนวิชาการลงยันต์เกาะเพชรและวิชาต่างๆในสายวัดโพบางระมาดวิชาไม้เท้าแก้วพระฤาษีวิชานะนางเจ้าออันลือเรื่อง ตลอดจนการถอดถอนอาถรรพ์ต่างๆการขับไล่ภูตผีจนกระทั่งหลวงปู่บุญมากมรณภาพ พระอาจารย์กี้ได้ฝึกฝนวิชาอาคมต่างๆได้ส่งขอญาติโยมเรื่อยมาจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2560 ท่านมาได้จำพรรษาณวัดศพสวรรค์จึงได้ศึกษาวิชาจากหลวงปู่ยนต์ฤทธิ์เรืองรองเรียนวิชาทำผงทำน้ำมันเมตตามหานิยมและยังได้แลกเปลี่ยนเพิ่มเติมวิชาอาคมกับครูบาอาจารย์ที่เป็นสหธรรมิกอีกด้วยในปีพุทธศักราช 2561 ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์พระอาจารย์ไพบูลย์รัตนาภรณ์หรือหลวงพ่อสมบูรณ์รัตนญาโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารกรุงเทพได้ศึกษาเลขยันต์ต่างๆปีพุทธศักราช 2562 ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านอาจารย์เอกนาคันทัพแห่งบ้านนักศิษย์และฝากตัวเป็นศิษย์ท่านอาจารย์สุพจน์รือชาอาจารย์คารวะเรืองวิทยาคมแห่งเมืองสมุทรปราการได้เรียนวิชาการสร้างสาริกาลิ้นทองลงตะกรุดจันเพนการลงแป้งทองเป็นเมตตาเป็นต้น ในด้านวัตถุมงคลนั้นพระอาจารย์กี้ได้สร้างวัตถุมงคลตามตำราที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์เพื่อนำปัจจัยไปใช้ในการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะทั้งในและนอกวัด โดยวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของท่านได้แก่พระพุทธพักตร์ตะกรุดเกาะเพชรตะกรุดมหาระงับตะกรุดยันชนะไก่เถื่อนตะกรุดกันชงพยันและตะกรุดพรหมสีหน้าน้ำมันและสีผึ้งเจ้านางอล็อกเก็ตและรูปถ่ายของท่านโดยมีประสบการณ์ลือเรื่องเป็นที่เชื่อถือของบรรดาศิษย์ ปัจจุบันพระอาจารย์กี้ท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศพสวรรค์ได้ใช้วิชาอาคมต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมาส่งขอญาติโยมเช่นอาบน้ำมนต์เสกเกลือเสกทรายไว้สำหรับแจกโดยไม่ได้เรียกร้องเงินทองใดๆ